ทีมชาติไทยพ่ายอิรัก ศูนย์หนึ่ง ชวดแชมป์คิงส์คัพ อนาคตอิชิจะเป็นอย่างไร เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้พูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ ทีมชาติไทยนะครับเพิ่งแข่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แมตช์ชิงถ้วย คิงส์คัพ นะครับ ก็พ่ายอิรักไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่เกือบมีเหตุการณ์ดราม่านะครับ มีนักเตะเบอร์สิบของอิรักจำชื่อไม่ได้นะครับ เตะชนาธิปสงกระสินของเรานะ เตะแบบน่าเกลียดมากทุกคน เตะแบบชนาธิปแตะหลุดไปแล้วอะเตะดื้อๆเลยเกือบมีเรื่องกันเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่น่าทำนะ มืออาชีพทำแบบนี้ไม่ควรเลย แต่ว่า ทีมชาติไทยนะก็หมายมั่นปั้นมือที่จะได้แชมป์ Kings Cup เพื่อกอบกู้ศรัทธากับทีมชาติไทย และก็ตัวอิชิอิที่เป็นโค้ชทีมชาติไทยที่ Japan Way ที่เขาว่าจะดีแต่ก็มีกระแสดราม่ามากมายเรื่องการเปลี่ยนตัวเรื่องการเลือกผู้เล่นที่แบบมีลูกหลักเป็นพีระดลเจริญศักดิ์นู่นนั่นนี่หลายๆคนที่เอ๊ะทำไมใช้แต่ตัวเดิมๆทั้งๆที่นักเตะในไทยลีกเนี่ยมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยโชว์ฟอร์มดีมากแล้วแมตช์แรกที่ชนะฟิจิก็เล่นดีมากด้วยแต่ไม่เอาลง นะชนาธิปเนี่ยได้ลงมาครึ่งหลังนะครับแล้วก็โดนเตะต้องเปลี่ยนตัวออกแต่ว่าชนาธิปเองที่ไม่ได้ลงตัวจริงเนี่ยก็เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยแต่ข่าวดีครับโดนเตะมาออกไปปฐมพยาบาลสักพักหนึ่งก็ขึ้นไปรับเหรียญที่ได้อันดับสองได้นะครับแล้วก็แรงกิ้งของทีมชาติไทยเองถ้าชนะแมตช์นี้ได้แชมป์นะก็จะขึ้นมาเป็นแบบออยู่ในอันดับที่เก้าสิบแปดก็เกิน top ร้อยใช่ไหมแต่แมตช์นี้ไม่ชนะก็ขึ้นมาไม่ได้ แล้วทุกคนคิดว่าดูบอลแมตช์เนี้ยรู้สึกไงบ้างตัวผมเองดูแล้วมันก็ ก็ยังเขาเรียกว่า speed บอลมันยังมันดูไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรือเปล่าเอออย่างสุภโชคเองก็ ไม่รู้ร่างกายสมบูรณ์หรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนจะ speed ล้าๆจังหวะยิงจังหวะจบเองก็ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่เออแต่หลายคนก็เล่นดีนะสุประชัยใจเด็ดก็มีโอกาสจบสกอร์เยอะมากหลายๆคนก็เล่นดีครับนักเตะใหม่ๆที่เข้ามาก็โชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควร <laughs> แต่กระแสดราม่าก็คงมาแน่นอนครับสำหรับ อิชิว่าเอ้ยแฟนบอลไทยเนี่ยจะรู้สึกไงกับอิชิบ้างแต่ก็อยากให้ไม่ต้องใช้คำรุนแรงมากนะครับส่วนนักเตะเองคนไหนฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีเนี่ยคือโซเชียลเราค่อนข้างแรงเนาะไปกดดันนักเตะเราเองไม่ได้ลงไปเตะเนี่ยผมเองเป็นนักบอลเองเหมือนกันน่ะเคยเป็นนักบอลดีกว่าเออก็เตะบอลเป็นก็พอรู้นะว่าในสนามอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นการที่จะทำลูกนั้นลูกนี้ที่คนมองดูที่จอหรือว่าที่สนามมันดูง่ายไปหมดอะ ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ยิงทำไมไม่เปิดทำไมไม่วิ่งไปตรงนั้น มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ ต้องเข้าใจเขาด้วยเขาก็พยายามอยู่ส่วนนักเตะคนไหนที่โอ้โหแบบไม่ได้ขยันแล้วแบบไม่เป็นมืออาชีพอันนี้ก็ต้องติติงเขาจริงๆว่าเฮ้ยตัวเองควรพัฒนามากกว่านี้หรือเปล่าส่วนของโค้ชอิชิเองก็ควรเอานักเตะที่มีคุณภาพแบบฟอร์มโดดเด่นในลีกที่แบบโอ้โหดีมากเอามาหรือเปล่าหลายๆคนเด่นมากแต่ไม่ติดมาในชุดนี้แต่มุมอีกมุมนึงก็เข้าใจแผนเหมือนกันว่าบางทีนักเตะที่เด่นจริงแต่ประสบการณ์ในทีมชาติยังไม่ได้ แล้วก็ไม่เข้ากับแผนเขาหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ มันก็ได้หลายมุมมอง แต่มุมมองผมเอง ผมก็อยากลองนักเตะฟอร์มดีๆที่แบบกำลังมีความมั่นใจเหมือนกันที่ เฮ้ย มันเอามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ไหม ลงไปในช่วงแบบ โอ้โห สมมติว่าตามศูนย์หนึ่งอยู่ แล้วลงไปเปลี่ยนเกมสร้างมิติใหม่ๆ อาจจะยิงประตูได้แจ้งเกิดเป็นนักเตะแบบ เอ่อ ดาวรุ่งขึ้นมาใหม่ที่เป็นสายเลือดใหม่ของทีมชาติก็ได้ เพราะว่านักเตะหลายคนในทีมชาติตอนนี้ก็อายุเยอะมากพอสมควรแล้ว มันก็มีดราม่าเรื่องอายุเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอิชิเองพยายามดึงนักเตะที่อายุน้อยเข้ามาใช้ แต่บางตัวที่อย่างธีราทรอย่างเงี้ย คือถึงอายุมากแต่ก็เก่งมาก ก็ควรมาเป็นแกนหลักให้หรือเปล่า ก็ยังมีชนาธิป มี ประเด็นดราม่ามันก็มีได้หมดนะครับ แต่ว่าก็อยากให้คนไทยเองเนี่ยส่งกำลังใจให้นักเตะ ส่งกำลังใจให้กับโค้ช ในทางที่ถูก อะไรที่ไม่ดีว่าตามนั้น แต่อย่าใช้คำแบบบูลลี่ หรือว่าคำรุนแรงมากจนเกินไป ไม่งั้นนักเตะก็ไม่มีกำลังใจนะครับ แต่ว่าการสนับสนุนของภาครัฐหรือว่าด้านอื่นๆก็ควร ทำอย่างถูกต้อง เน้นอย่างถูกจุดด้วย ส่วนนักเตะเองที่ได้เงินทองที่มากในการเป็นนักเตะอาชีพแล้วก็ควรเป็นมืออาชีพที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ย ไปถึงฝั่งฝันได้โดยการที่เออได้แชมป์หรือเล่นดี หรือไปบอลโลกไปมีแบบ มีลุ้นนะเอาง่ายๆมีลุ้นให้มัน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 ดูแล้วมันแบบเลือดไทยมันเข้มข้นอะไรแบบนี้นะครับเออมันก็เป็นประเด็นที่พูดถึงกันมานานนมแล้วนะครับว่าไทยไปบอลโลกกี่โมงใช่ไหมครับก็ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนด้วยแล้วกันนะครับและใครคิดเห็นเกี่ยวกับโค้ชยังไงอยากเปลี่ยนโค้ชหรืออยากให้อิชิอิทำต่ออยากเปลี่ยนนักเตะคนไหนอยากให้ใครที่ฟอร์มแรงในไทยลีกหรือนักเตะคนไหนที่เป็นลูกครึ่งหรือคนไทยที่เล่นดีๆอยากให้มาติดทีมชาติก็สามารถคอมเมนต์เสนอความเห็นมาได้ว่าเฮ้ยอยากเห็นคนนี้เล่นมากเลยส่วนผมเองเนี่ยแมตช์นี้ผมผมก็ว่าชนาธิปเปลี่ยนลงมาเนี่ยคือเล่นดีมากโหดันดันถ้าไม่โดนเตะเจ็บออกไปก่อนผมว่าอาจจะทำประตูตีเสมอได้ก็ได้นะครับผมให้ Man of the Match เป็นเจแล้วกันนะครับเพราะว่าลงมาแป๊บเดียวแต่เล่นดีมากและทุกคนให้ใครเป็น Man of the Match ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันกับข่าวหน้าคลิปหน้ากับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านครับผม